ถ้าพื้นดวงเปลี่ยนไม่ได้นะครับแล้วเกิดมาดวงไม่ดีเนี่ยชีวิตก็จะไม่ดีไปทั้งชีวิตจริงหรือไม่นะครับ คือก็ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มีผลกับชีวิตมนุษย์มันไม่ได้มีแค่เรื่องของดวงเพียงอย่างเดียวนะจริงๆมันมี3ปัจจัยเนี่ยปัจจัยที่1คือเรื่องของฟ้านะก็คือจังหวะใช่ไหมอยู่ๆเราถูกหวยขึ้นมา100 ล้านพันล้านเราก็รวยโดยที่ไม่ต้องทำมาหากินเลยเห็นไหมหรือบางคนอย่างเงี้ยนะครับกำลังจะเปิดร้านอยู่แล้วอยู่ๆโควิดมาเป็นไงเจ๊งใช่ไหมมันยังไม่ทันได้ทำมาหากินเลยก็เจ๊งนี่คือจังหวะที่ผิดนะครับกับปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของคนนั่นเองก็คือการที่เราพยายามนั่นเองนะครับคือเราพยายามมากน้อยแค่ไหนนะครับเราศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไหมเราเรียนเพิ่มเติมไหมเราพยายามที่จะอยากได้ความสำเร็จหรือเปล่านี่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอันดับต้นๆเช่นกันและปัจจัยที่3ที่มีผลกับความร่ำรวยหรือชีวิตของมนุษย์ก็คือดวงนั่นเองนะเช่นบางคนเกิดมาอยู่ในบ้านที่มีมรดกเป็นไงชีวิตก็ดีเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรมากมายก็รวยแล้วเห็นไหมครับดังนั้นเห็นไหมในเมื่อถ้าเรา3อย่างเนี้ยเราไม่ดีอย่างไหนเราก็พัฒนาที่คนได้ นะครับหรือพัฒนาที่อย่างอื่นได้ที่เราขาดนั่นเองนะครับชีวิตก็จะไม่แย่อย่างที่เราเป็นหรอกครับ